การรักษาทางเลือกด้วยพลาสมเย็นจากเนรีสำหรับโรคนี้โปรโตคอล1เลือกโปรโตคอลที่2การรักษาแผลและวางอารีในตำแหน่งที่ได้แสดงไว้กรุณาปฏิบัติตามเวลาการรักษาที่แนะนำในแต่ละกรณีโปรโตคอล2เลือกโปรโตคอลที่4การรักษาโรคเบาหวานและวางอารีในตำแหน่งที่ได้แสดงไว้กรุณาปฏิบัติตามเวลาการรักษาที่แนะนำในแต่ละกรณีโปรโตคอล3เลือกโปรโตคอลที่7ด การฉีดยูนิโทเทราปีและวางอาเรในตำแหน่งที่ได้แสดงไว้กรุณาปฏิบัติตามเวลาการรักษาที่แนะนำในแต่ละกรณีโปรโตคอล4เลือกโปรโตคอลที่7การฉีดยูนิโทเทราปีและวางอาเรในตำแหน่งที่ได้แสดงไว้กรุณาปฏิบัติตามเวลาการรักษาที่แนะนำในแต่ละกรณีโดยสรุปจะใช้เวลาอย่างน้อย7-60ถึงวันในระดับเล็กน้อย6-8ถึงสัปดาห์เพื่อการรักษาระดับปานกลางและ3-6ถึงเดือนในการรักษาระดับรุนแรงในแต่ละรอบการรักษาตามเกณฑ์ และววางอเรในตำแหน่งที่ได้แสดงไว้กรุณาปฏิบัติตามเวลาการรักษาที่แนะนำในแต่ละกรณีพึงระลึกว่าการปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญในการเลือกทางการรักษาที่ถูกต้องสำหรับคุณ